สวัสดีค่ะ ผู้ร่วมเดินทางค้นหาคำตอบกับคำถามที่ว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาร่วมเดินทางกันต่อกับคุณริค วอร์เรน ในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ค่ะ วันที่ สามสิบเก้า รักษาชีวิตของคุณให้สมดุล จงดำเนินชีวิตด้วยสำนึกอันเหมาะสมต่อความรับผิดชอบ อย่างคนที่รู้จักความหมายของชีวิต ไม่ใช่อย่างคนที่ไม่รู้ เอเฟซัสบทที่ ห้า ข้อ สิบห้า อย่าให้ความผิดพลาดของคนชั่วนำท่านไปในทางที่ผิด และทำให้ท่านสูญเสียความสมดุล สอง เปโตรบทที่ สาม ข้อ สิบเจ็ด ความสุขเป็นของผู้ที่มีความสมดุล เพราะพวกเขาจะมีชีวิตยืนยาวกว่าทุกคน การรักษาวัตถุประสงค์ทั้ง ห้า ประการให้สมดุลนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เราทุกคนมักจะเน้นวัตถุประสงค์ที่เราสนใจมากจนเกินไป และละเลยวัตถุประสงค์ประการอื่นๆ ถ้าคุณจริงจังกับการรักษาเส้นทาง คุณจำเป็นจะต้องสร้างนิสัยเหล่านี้ คุยกับคู่หูฝ่ายวิญญาณหรือกลุ่มย่อย วิธีที่ดีที่สุดที่จะซึมซับหลักการในหนังสือเล่มนี้คือคุยเรื่องเหล่านี้กับคนอื่นในกลุ่มย่อย พระคัมภีร์กล่าวว่าเหล็กลับเหล็กได้อย่างไร คนก็สามารถปรับปรุงกันและกันได้อย่างนั้น สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด เราเรียนรู้ได้ดีที่สุดเมื่ออยู่ในชุมชน ความคิดของเราเฉียบแหลมขึ้น และความเชื่อของเราก็หนักแน่นขึ้นโดยการสนทนา จำไว้ว่าเราต้องเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่แยกจากกัน พระคัมภีร์กล่าวว่าจงหนุนใจกันและต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้น หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ ห้า ข้อ สิบเอ็ด ผมหนุนใจให้คุณศึกษาพระคัมภีร์ส่วนตัวด้วย มอบชีวิตของคุณแก่การตรวจสภาพฝ่ายวิญญาณเป็นประจำ วิธีที่ดีที่สุดในการทำให้วัตถุประสงค์ทั้ง ห้า ประการมีความสมดุลในชีวิตของคุณคือ การประเมินตัวเองเป็นระยะระยะ พระเจ้าทรงให้ความสำคัญอย่างสูงต่อนิสัยในการประเมินตัวเอง พระคัมภีร์กล่าวว่าจงทดสอบตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าท่านยังมั่นคงในความเชื่อ อย่าปล่อยตัวเพิกเฉยต่อสิ่งต่างๆ จงตรวจสอบตัวเองเสมอ จงทดสอบดู ถ้าท่านสอบตก ก็จงหาทางแก้ไขเสีย สอง โครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อ ห้า สำหรับสุขภาพฝ่ายวิญญาณของคุณ คุณต้องตรวจเป็นประจำถึงสิ่งบ่งชี้สำคัญ ห้า ประการ ได้แก่ การนมัสการ การสามัคคีธรรม การเติบโตของลักษณะนิสัย พันธกิจ และภารกิจ บันทึกความก้าวหน้าของคุณในสมุดบันทึก วิธีที่ดีที่สุดในการเสริมความก้าวหน้าของคุณในการทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณสำเร็จคือการจดบันทึกฝ่ายวิญญาณ การเขียนช่วยให้เกิดความชัดเจนในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของคุณ แต่อย่าเขียนแต่สิ่งที่คุณพอใจ แต่ให้เหมือนกับที่ดาวิดทำ จงบันทึกความสงสัย ความกลัว และการที่คุณปล้ำสู้กับพระเจ้า บรรดาบทเรียนสำคัญที่สุดของเรามาจากความเจ็บปวด เมื่อไรที่เกิดปัญหาขึ้น จงจำไว้ว่าพระเจ้าทรงใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อทำให้วัตถุประสงค์ทั้งห้าประการสำเร็จในชีวิตคุณ ถ่ายทอดสิ่งที่คุณรู้แก่คนอื่น ถ้าคุณต้องการเติบโตต่อไป วิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้มากขึ้นก็คือ ถ่ายทอดสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ สุภาษิตบอกเราว่าบุคคลที่อวยพรคนอื่นก็ได้รับพรอย่างล้นเหลือ คนเหล่านั้นที่ช่วยคนอื่นก็จะได้รับความช่วยเหลือ สุภาษิตบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า เมื่อคุณเข้าใจวัตถุประสงค์ของชีวิตดังนี้แล้ว การนำเรื่องเหล่านี้ไปสู่ผู้อื่น คือความรับผิดชอบของคุณ พระเจ้ากำลังเรียกคุณให้เป็นผู้สื่อสารของพระองค์ คุณคงจะรู้จักคนนับร้อยที่ยังไม่รู้วัตถุประสงค์ของชีวิต จงบอกความจริงเหล่านี้แก่ลูกๆ เพื่อนๆ เพื่อนบ้านของคุณ และคนที่คุณทำงานด้วย ยิ่งคุณรู้มาก พระเจ้าก็ยิ่งคาดหวังว่าคุณจะใช้ความรู้นั้นช่วยเหลือคนอื่น ยากอบกล่าวว่า เหตุฉะนั้นผู้ใดรู้ว่าอะไรเป็นความดีและไม่ได้กระทำ คนนั้นจึงมีบาป ยากอบบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด ความรู้นั้นเพิ่มความรับผิดชอบ แต่การถ่ายทอดวัตถุประสงค์ของชีวิตนั้นไม่ใช่แค่หน้าที่ผูกมัด แต่มันยังเป็นสิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิต ลองนึกดูสิครับว่าโลกจะเปลี่ยนไปมากเพียงไร ถ้าทุกคนรู้จักวัตถุประสงค์ของตน ทั้งหมดเพื่อพระเกียรติของพระเจ้า เหตุผลที่เราถ่ายทอดสิ่งที่เราเรียนรู้ก็เพื่อพระเกียรติของพระเจ้า และเพื่ออาณาจักรของพระองค์จะแผ่ขยายไป คืนก่อนที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน พระองค์ทรงรายงานต่อพระบิดาว่า ข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลก เพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้ว ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อสี่ ขณะที่พระเยซูตรัสคำอธิษฐานนี้ พระองค์ยังไม่ได้สิ้นพระชนเพื่อบาปของเรา ถ้าอย่างนั้นมันเป็นงานอะไรที่พระองค์ทำสำเร็จแล้ว พระเยซูทรงทูลพระบิดาถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำในช่วงสามปีสุดท้าย คือการเตรียมสาวกของพระองค์ให้อยู่เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยพวกเขาให้รู้จักและรักพระเจ้า สอนพวกเขาให้รักกันและกัน ประทานพระวจนะแก่พวกเขา เพื่อพวกเขาจะสามารถเติบโตสู่ความเป็นผู้ใหญ่ แสดงให้พวกเขาเห็นว่าจะรับใช้อย่างไร และส่งพวกเขาออกไปบอกคนอื่น พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างของชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ และพระองค์ทรงสอนคนอื่นว่าจะดำเนินชีวิตเช่นนั้นได้อย่างไร นั่นคืองานที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า วันนี้พระเจ้าทรงเรียกเราแต่ละคนให้ทำงานอย่างเดียวกัน ไม่เพียงแต่พระองค์ต้องการให้เราดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์เท่านั้น แต่พระองค์ยังต้องการให้เราช่วยเหลือคนอื่นให้ทำสิ่งนี้ด้วย นี่คือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ ไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ ชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณสามารถเป็นชีวิตที่ดีที่สุดได้ และคุณสามารถเริ่มดำเนินชีวิตตามวัตถุประสงค์ได้เดี๋ยวนี้